ดินแดนแห่งนาคิน ณ หนองคาย ความศักดิ์สิทธิ์สองฝั่งโขง จากการให้สัมภาษณ์ของคนลาว สำหรับความเชื่อของคนลาว เชื่อว่าพญานาคมีอยู่จริง เนื่องจากด้วยประสบการณ์ในอดีตได้เห็นบั้งไฟพญานาคมาก่อนแล้ว อีกทั้งมีการเล่าเรื่องต่อๆกันมาของเครือญาติ และเป็นการเล่าเรื่องที่เหมือนกันของยายและแม่ คือหากมีการลุกล้ำเข้าพื้นที่ในป่า ที่ชาวลาวเชื่อว่ามีพญานาคจะมีอันเป็นไปถึงขั้นเสียชีวิต อีกทั้งการปลูกฝังของเครือญาติด้วยการกราบไหว้ระลึกถึงรูปพญานาคภายในใจ เป็นประจำก่อนนอนทุกคืน ตลอดจนมีการขอพรให้ประสบผลสำเร็จ แล้วผลจากการขอพรนั้นเกิดขึ้นจริง เป็นรูปธรรมที่สามารถจับต้องได้ จึงเป็นผลทำให้คนลาวเชื่อว่าพญานาคมีอยู่จริง จากการให้สัมภาษณ์ของคนไทย สำหรับความเชื่อของคนไทย เชื่อว่าพญานาคมีอยู่จริง เนื่องจากด้วยประสบการณ์ในวัยเด็กได้เห็นบั้งไฟพญานาค และในปัจจุบันยังเห็นว่ามีบั้งไฟเกิดขึ้น อีกทั้งมีการกราบไหว้ด้วยการระลึกถึงรูปพญานาคภายในใจตลอดเวลา จึงทำให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ตลอดจนมีตำนานเล่าเกี่ยวกับพญานาคแปลงร่างเป็นมนุษย์ จึงเป็นผลทำให้คนไทยเชื่อว่าพญานาคมีอยู่จริง จากการสัมภาษณ์ของคนลาวและคนไทยที่มาขายของตลอดริมฝั่งแม่น้ำโขงฟากฝั่งไทยในวันเทศกาลชมบั้งไฟพญานาคในช่วงออกพรรษาคนลาวและคนไทยเชื่อว่าพญานาคมีอยู่จริง โดยส่วนใหญ่คนลาวและคนไทยจะเชื่อว่าพญานาคมีอยู่จริงเพราะด้วยประสบการณ์อดีตได้เห็นบั้งไฟพญานาคมาตั้งแต่เด็ก อีกทั้งยังมีความเชื่อที่เหมือนกันคือหากพญานาคจะมีอยู่จริงต้องมีการกราบไหว้ระลึกถึงภายในใจตลอดเวลาสำหรับคนลาวและคนไทยนั้นกล่าวได้ว่าพญานาคเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตของคนในเรื่องหน้าที่การงานและการประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยการขอพรจากพญานาคหรือกล่าวอีกนัยหนึ่งว่าพญานาคส่งผลให้คนต้องมีความขยันทำมาหากินจึงประสบผลสำเร็จในคำขอนั้นเช่นการขอรถจักรยานยนต์และการขอให้การค้าขายดีขึ้น ขณะเดียวกันในความเชื่อว่าพญานาคมีอยู่จริงยังมีเหตุผลที่แตกต่างกันระหว่างคนลาวและคนไทยคือคนลาวจะเชื่อว่าพญานาคมีอยู่จริงจากการเล่าเรื่องต่อๆกันมาของเครือญาติโดยเป็นการเล่าเรื่องที่เหมือนกันของยายและแม่คือหากมีการรุกล้ำเข้าพื้นที่ในป่าที่ชาวลาวเชื่อว่ามีพญานาคจะมีอันเป็นไปถึงขั้นเสียชีวิตและคนไทยจะเชื่อว่าพญานาคมีอยู่จริงจากตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคแปลงร่างเป็นมนุษย์ซึ่งกล่าวอีกนัยหนึ่งว่าความเชื่อที่ว่าพญานาคมีอยู่จริงด้านความต่างของเหตุผลนั้นเป็นการเล่าจากอดีตกาลมาจนถึงปัจจุบันที่เชื่อว่าพญานาคมีอยู่จริงนั่นเอง จังหวัดหนองคายและท่องเที่ยวไทยร่วมประชาสัมพันธ์บั้งไฟพญานาคให้เป็นสินค้าเพื่อการท่องเที่ยวโดยมีการประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชมบั้งไฟพญานาคในอำเภอโพนพิสัยริมฝั่งแม่น้ำโขงในจังหวัดหนองคายรวมทั้งจัดการแสดงเกี่ยวกับตำนานบั้งไฟพญานาคโดยแต่ละองค์กรในจังหวัดหนองคายเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วนตำบลร่วมกันจัดงานเทศกาลออกพรรษาบั้งไฟพญานาคผ่านการไหลเรือไฟหรือแม้แต่การจัดการแสดงเกี่ยวกับประวัติบั้งไฟพญานาคที่มีการใส่ชื่อขององค์กรของตนบนเรือไฟและประกาศชื่อของคนที่เกี่ยวข้องแต่จะผลักชาวบ้านออกไปเป็นชายขอบของเทศกาล สำหรับประเพณีบั้งไฟพญานาคนั้น ชาวบ้านในจังหวัดหนองคายและจังหวัดใกล้เคียง ได้ใช้ประโยชน์จากการประชาสัมพันธ์ที่องค์กรบริหารส่วนจังหวัดหนองคายได้จัดทำขึ้น ผ่านโบรชัวร์ สื่อโทรทัศน์ สื่อวิทยุ เพื่อมาค้าขายสินค้าต่างๆ ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาชมบั้งไฟพญานาค บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง อำเภอโพนพิสัย โดยสินค้าต่างๆของคนไทยและคนลาวที่มาขาย ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารและสินค้าที่มาจากท้องถิ่น รวมทั้งของที่ระลึกเกี่ยวกับบั้งไฟพญานาค เช่น พวงกุญแจพญานาค รูปภาพพญานาค แหวนพญานาค รวมทั้งสร้อยคอพญานาค จะเห็นได้ว่าวิถีชีวิตของคนสองริมฝั่งโขงสัมพันธ์กับพญานาค ถึงแม้คนในท้องถิ่นจะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าพญานาคมีอยู่จริงก็ตาม